สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Siam WarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้ เราจะพาผู้ชมทุกท่านเจาะลึกประเด็นร้อนอย่างไทยเตรียมใช้อาวุธหนักจากยุโรปซึ่งไม่ใช่เพียงการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ธรรมดาแต่เป็นสัญญาณของการขยับตัวเชิงยุทธศาสตร์ในยุคที่ความมั่นคงโลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอาวุธหนักจากยุโรปขึ้นชื่อด้านมาตรฐานการผลิตที่เข้มงวดระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะความแม่นยำสูงและการผสานเทคโนโลยีดิจิตอลที่ช่วยยกระดับขีดความสามารถของ กองทัพไทยทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศการเลือกยุโรปยังสะท้อนการกระจายความเสี่ยงทางยุทธศาสตร์ลดการพึ่งพาแหล่งเดิมและเพิ่มทางเลือกในการพัฒนาโครงสร้างกองทัพให้ทันสมัยสอดรับกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ไม่ว่าจะเป็นสงครามไฮบริดระบบไร้คนขับหรือการรบที่ขับเคลื่อนในข้อมูลการเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังมีในทางการเมืองระหว่างประเทศที่สำคัญเพราะยุโรปเป็นผู้เล่นหลักด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของโลกการเชื่อมโยงด้านความร่วมมือดังกล่าวย่อมส่งผลต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคและบทบาทของไทยบนเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศใน ขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่านสู่ยุคการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารอย่างเข้มข้นการตัดสินใจของไทยครั้งนี้จึงเป็นภาพสะท้อนของการเตรียมพร้อมการปรับตัวและการรักษาอธิปไตยท่ามกลางแรงกดดันจากมหาอำนาจที่กำลังช่วงชิงอิทธิพลกันอย่างเงียบงัน การจัดหาอาวุธหนักจากยุโรปสะท้อนการปรับยุทธศาสตร์ความมั่นคงของไทยในบริบทโลกที่ตึงเครียดเป็นประเด็นที่ต้องมองลึกกว่าการซื้อขายยุทโธปกรณ์ทั่วไปเพราะการตัดสินใจลักษณะนี้เกิดขึ้นท่ามกลางโครงสร้างอำนาจโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วภูมิรัฐศาสตร์ในศตวรรษที่ 21 ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยการเผชิญหน้าทางทหารโดยตรงเพียงอย่างเดียวแต่ขับเคลื่อนในการแข่งขันเชิงอิทธิพลความมั่นคงทางเทคโนโลยีและความสามารถในการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ประเทศต่างๆรวมถึงไทยจึงต้องประเมินสภาพแวดล้อมความมั่นคงใหม่อยู่ตลอดเวล หาทั้งภัยคุกคามแบบดั้งเดิมเช่นความขัดแย้งทางพรมแดนหรือภัยคุกคามรูปแบบใหม่อย่างสงครามไซเบอร์สงครามข้อมูลข่าวสารและแรงกดดันจากการแข่งขันของมหาอำนาจการหันไปพิจารณาอาวุธหนักจากยุโรปจึงสะท้อนว่าผู้กำหนดนโยบายด้านความมั่นคงของไทยมองเห็นความจำเป็นในการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพให้สอดคล้องกับบริบทโลกที่ซับซ้อนขึ้น ยุโรปในปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงภูมิภาคที่มีบทบาททางเศรษฐกิจและการเมืองเท่านั้นแต่ยังเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่มีความก้าวหน้าสูงหลายประเทศในยุโรปมีประสบการณ์ยาวนานจากทั้งสงครามโลกสงครามเย็นและภารกิจทางทหารสมัยใหม่ทำให้การพัฒนาอาวุธหนักของยุโรปเน้นทั้งประสิทธิภาพความน่าเชื่อถือและการผสานเทคโนโลยีขั้นสูงการที่ไทยให้ความสนใจอาวุธจากภูมิภาคนี้จึงสะท้อนการรับรู้ว่าความมั่นคงในยุคใหม่ไม่อาจพึ่งพาระบบเดิมที่ล้าสมัยได้อีกต่อไปอาวุธหนักในความหมายปัจจุบันไม่ได้หมายถึงเพียงพลังทำลายละ ห้างแต่รวมถึงระบบสั่งการควบคุมการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์และความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างเหล่าทัพซึ่งเป็นหัวใจของการทำสงครามสมัยใหม่ บริบทโลกที่ตึงเครียดมีผลโดยตรงต่อการกำหนดยุทธศาสตร์ของประเทศขนาดกลางอย่างไทยความขัดแย้งในหลายภูมิภาคของโลกเช่นยุโรปตะวันออกตะวันออกกลางและอินโดแปซิฟิกได้แสดงให้เห็นว่าความไม่มั่นคงสามารถลุกลามและส่งผลกระทบข้ามพรมแดนได้อย่างรวดเร็วเส้นทางการค้าพลังงานและห่วงโซ่อุปทานโลกล้วนเป็นปัจจัยที่เชื่อมโยงกับความมั่นคงทางทหารโดยตรงไทยในฐานะประเทศที่พึ่งพาการค้าและการเชื่อมโยงระหว่างประเทศย่อมไม่อาจมองข้ามความเสี่ยงเหล่านี้การปรับยุทธศาสตร์ความมั่นคงผ่านการจัดหาอาวุธหนักจากยุโรปจึงเป็นส่วนหนึ่งของ และการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน นอกจากนี้การเลือกแหล่งที่มาของอาวุธยังสะท้อนมิติทางการเมืองระหว่างประเทศอย่างชัดเจน ในโลกที่การแข่งขันระหว่างมหาอำนาจทวีความรุนแรงประเทศต่างๆต้องระมัดระวังไม่ให้ตกอยู่ในภาวะพึ่งพิงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปการหันไปมองยุโรปซึ่งมีจุดยืนและผลประโยชน์ที่แตกต่างจากมหาอำนาจหลักบางประเทศอาจถูกมองว่าเป็นการสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์การจัดหาอาวุธจากหลายแหล่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นทางนโยบายลดแรงกดดันทางการเมืองและเปิดพื้นที่ในการกำหนดทิศทางความมั่นคงด้วยตนเองมากขึ้น การปรับยุทธศาสตร์ความมั่นคงยังเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภัยคุกคามจากเดิมที่เน้นการป้องกันการรุกรานทางทหารโดยตรงสู่การรับมือกับภัยคุกคามที่ซับซ้อนและหลากหลายมากขึ้นอาวุธหนักจากยุโรปจำนวนมากถูกออกแบบมาให้รองรับการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วสามารถทำงานร่วมกับระบบข่าวกรองการเฝ้าระวังและการสื่อสารขั้นสูงสิ่งเหล่านี้สะท้อนแนวคิดด้านความมั่นคงที่มองกองทัพเป็นระบบเดียวกันไม่ใช่เพียงหน่วยกำลังแยกส่วนการที่ไทยพิจารณาอาวุธในลักษณะนี้จึงบ่งชี้ถึงความพยายามในการยกระดับแนวคอ ดิดทางทหารให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ในอีกมิติหนึ่งการตัดสินใจดังกล่าวยังสะท้อนแรงกดดันจากสภาพแวดล้อมภายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แม้ภูมิภาคนี้จะถูกมองว่าเป็นพื้นที่ที่มีความร่วมมือและการทูตเป็นหลัก แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามีการแข่งขันด้านอำนาจและการเสริมกำลังทางทหารเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประเทศต่างๆในภูมิภาคต่างเร่งพัฒนากองทัพเพื่อรักษาผลประโยชน์และความมั่นคงของตนเองไทยในฐานะหนึ่งในประเทศสำคัญของภูมิภาคย่อมต้องปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงนี้การมองไปยังยุโรปจึงเป็นภาพสะท้อนของการประเมินว่ามาตรฐานและเทคโนโลยีจากภูมิภาค นั้นสามารถตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ในระยะยาวได้ การจัดหาอาวุธหนักจากยุโรปยังสะท้อนมุมมองต่ออนาคตของสงครามซึ่งกำลังเคลื่อนจากการใช้กำลังขนาดใหญ่สู่การใช้เทคโนโลยีที่แม่นยำและยืดหยุ่นมากขึ้น ระบบอาวุธสมัยใหม่ของยุโรปจำนวนมากถูกออกแบบมาเพื่อลดความสูญเสียเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและรองรับการปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรการที่ไทยให้ความสำคัญกับประเด็นนี้แสดงให้เห็นว่าการปรับยุทธศาสตร์ความมั่นคงไม่ได้มองเพียงสถานการณ์ปัจจุบันแต่คำนึงถึงรูปแบบความขัดแย้งในอนาคตที่อาจเกิดขึ้นได้ เมื่อพิจารณาในภาพรวมการจัดหาอาวุธหนักจากยุโรปจึงเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านทางความคิดด้านความมั่นคงจากการเน้นปริมาณและการป้องกันแบบดั้งเดิมสู่การเน้นคุณภาพเทคโนโลยีและความสามารถในการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมโลกที่ตึงเครียดและไม่แน่นอนการตัดสินใจเช่นนี้สะท้อนว่าความมั่นคงของไทยถูกมองในกรอบที่กว้างขึ้นเชื่อมโยงกับภูมิรัฐศาสตร์โลกการแข่งขันของมหาอำนาจและการเปลี่ยนแปลงของลักษณะสงครามในศตวรรษใหม่ เทคโนโลยีทางทหารจากยุโรปมีจุดเด่นด้านมาตรฐานนวัตกรรมและความแม่นยำสูงเป็นผลลัพธ์ของการพัฒนาที่สั่งสมมาอย่างยาวนานภายใต้บริบทของประวัติศาสตร์ความขัดแย้งการแข่งขันทางอุตสาหกรรมและกรอบกฎหมายด้านความมั่นคงที่เข้มงวดยุโรปเป็นภูมิภาคที่ผ่านสงครามขนาดใหญ่หลายครั้งตั้งแต่สงครามโลกจนถึงความตึงเครียดในยุคสงครามเย็นประสบการณ์เหล่านี้ทำให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของยุโรปให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือความปลอดภัยและประสิทธิภาพในสนามรบจริงระบบอาวุธและยุทโธปกรณ์จำนวนมากถูกออกแบบโดยอาศัยบทเรียนจากการใช้งาน หารจริงไม่ใช่เพียงการทดสอบในห้องปฏิบัติการทำให้มาตรฐานการผลิตของยุโรปมีความเข้มงวดสูง ตั้งแต่การเลือกวัสดุการประกอบการควบคุมคุณภาพไปจนถึงการทดสอบภายใต้สภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับสถานการณ์รบจริงมาตรฐานเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวอาวุธแต่ครอบคลุมถึงระบบซอฟต์แวร์การเข้ารหัสข้อมูลความทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์และความสามารถในการทำงานต่อเนื่องในสภาวะกดดันสูงนวัตกรรมเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้เทคโนโลยีทางทหารจากยุโรปได้รับการยอมรับในระดับสากล ประเทศในยุโรปมีการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาอ่อย ห้างต่อเนื่องโดยเชื่อมโยงระหว่างภาคทหารภาคอุตสาหกรรมและสถาบันวิชาการทำให้เกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้จากเทคโนโลยีพลเรือนไปสู่การใช้งานทางทหารเช่นปัญญาประดิษฐ์ระบบอัตโนมัติวัสดุขั้นสูงและเทคโนโลยีดิจิตอลการพัฒนาอาวุธยุคใหม่ของยุโรปจึงมักเน้นการผสานหลายระบบเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจจับระบบวิเคราะห์ข้อมูลและระบบสั่งการควบคุมแบบบูรณาการซึ่งช่วยเพิ่มความเร็วในการตัดสินใจและลดความผิดพลาดของมนุษย์ความแม่นยำสูงของอาวุธจากยุโรปไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความสามารถในการยิงเป้าหมายได้ตรงจุดแต่ รวมถึงความแม่นยำในการรับรู้สถานการณ์ความแม่นยำของข้อมูลข่าวกรองและความแม่นยำในการประสานงานระหว่างหน่วยต่างๆเทคโนโลยีเซ็นเซอร์เรดาร์และระบบนำวิถีของยุโรปถูกออกแบบมาให้สามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนมีการรบกวนสูงและมีข้อมูลจำนวนมหาศาลไหลเข้ามาพร้อมกันความสามารถในการประมวลผลและคัดกรองข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพช่วยลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจผิดพลาดในสถานการณ์วิกฤตนอกจากนี้มาตรฐานด้านความปลอดภัยของยุโรปยังส่งผลให้ระบบอาวุธมีความเสถียรและลดอุบัติเหตุจากการใช้งานซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับ กองทัพที่ต้องปฏิบัติภารกิจทั้งในยามสงบและยามวิกฤตเทคโนโลยีทางทหารจากยุโรปยังสะท้อนแนวคิดการออกแบบที่คำนึงถึงการใช้งานระยะยาวระบบจำนวนมากถูกพัฒนาให้สามารถอัปเกรดได้ตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีโดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งระบบใหม่ทั้งหมดโครงสร้างแบบเปิดและการออกแบบเชิงโมดูลช่วยให้สามารถปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมขีดความสามารถได้ตามบริบทภัยคุกคามที่เปลี่ยนไปความยืดหยุ่นลักษณะนี้เป็นจุดเด่นที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมความมั่นคงในปัจจุบันซึ่งไม่มีรูปแบบตายตัวอีกทั้งยังสะท้อนแนวคิดด้านประสิทธิภาพและความคุ้มค่าในระยะยาวเทคโนโลยีจากยุโรปจำนวนมากถูกพัฒนาภายใต้กรอบกฎหมายและจริยธรรมที่เข้มงวดทำให้การออกแบบอาวุธคำนึงถึงการควบคุมการใช้งานการลดผลกระทบต่อพลเรือนและการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ สิ่งนี้ส่งผลให้ระบบอาวุธมีความซับซ้อนทางเทคโนโลยีมากขึ้น โดยต้องสามารถแยกแยะเป้าหมายประเมินความเสี่ยงและทำงานร่วมกับระบบตรวจสอบหลายชั้นความซับซ้อนดังกล่าวไม่ได้ลดทอนประสิทธิภาพแต่กลับเพิ่มความแม่นยำและความน่าเชื่อถือในสถานการณ์จริงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของยุโรปยังมีลักษณะการแข่งขันภายในภูมิภาคที่สูงบอน ริษัทจากหลายประเทศต้องพัฒนานวัตกรรมเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกการแข่งขันนี้กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่อย่างต่อเนื่องและยกระดับมาตรฐานโดยรวมของอาวุธยุโรปเมื่อรวมกับความร่วมมือข้ามพรมแดนภายในยุโรปเช่นโครงการพัฒนาร่วมด้านอากาศยานระบบป้องกันภัยทางอากาศและเรือรบทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และทรัพยากรในวงกว้างเทคโนโลยีที่ได้จึงมีความหลากหลายและครอบคลุมหลายมิติของการทหารตั้งแต่ยุทโธปกรณ์หนักไปจนถึงระบบสนับสนุนการรบที่ใช้ข้อมูลเป็นศูนย์กลางความแม่นยำของเทคโนโลยีทางทหา หารัฐจากยุโรปยังเชื่อมโยงกับแนวคิดการป้องปรามในยุคใหม่ ซึ่งเน้นการแสดงขีดความสามารถเชิงคุณภาพมากกว่าการใช้กำลังแบบครอบคลุมอาวุธที่มีความแม่นยำสูงช่วยให้การปฏิบัติการมีเป้าหมายชัดเจน ลดความสูญเสียที่ไม่จำเป็นและเพิ่มความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในระดับการวางแผนและการดำเนินการความเชื่อมโยงระหว่างมาตรฐานที่เข้มงวดนวัตกรรมที่ต่อเนื่องและความแม่นยำสูง จึงทำให้เทคโนโลยีทางทหารจากยุโรปถูกมองว่าเป็นระบบที่มีความสมดุลระหว่างพลังประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือในบริบทของสงครามและความมั่นคงร่วมสมัย การกระจายแหล่งจัดซื้ออาวุธช่วยลดการพึ่งพาประเทศเดียวและเพิ่มอำนาจต่อรองของไทยเป็นแนวคิดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในบริบทความมั่นคงสมัยใหม่ซึ่งโครงสร้างอำนาจโลกมีความผันผวนและไม่แน่นอน ประเทศที่พึ่งพาแหล่งจัดหาอาวุธจากประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไปย่อมเผชิญกับความเสี่ยงทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์เพราะอาวุธไม่ใช่เพียงสินค้าเชิงพาณิชย์แต่เป็นเครื่องมือที่เชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐการกำหนดนโยบายต่างประเทศและแรงกดดันทางการทูตการที่ไทยมุ่งกระจายแหล่งจัดซื้อจึงสะท้อนการตระหนักถึงข้อ จำกัดของการพึ่งพิงฝ่ายเดียวซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะเปราะบางในช่วงที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในหลายกรณีที่ผ่านมาประเทศผู้ส่งออกอาวุธสามารถใช้การควบคุมการส่งมอบอะไหล่การอัปเกรดระบบหรือการสนับสนุนทางเทคนิคเป็นเครื่องมือทางการเมืองได้การลดการพึ่งพาประเทศเดียวจึงเป็นการลดโอกาสที่ขีดความสามารถทางทหารจะถูกจำกัดจากปัจจัยภายนอก การกระจายแหล่งจัดซื้อยังช่วยสร้างความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์เพราะอาวุธจากแต่ละประเทศมีจุดเด่นข้อจำกัดและปรัชญาการออกแบบที่แตกต่างกันการมีระบบจากหลายแหล่งทำให้กองทัพสามารถเลือกใช้งานตามสถานการณ์และลักษณะภารกิจที่หลากหลายความยืดหยุ่นนี้ไม่เพียงเพิ่มประสิทธิภาพในเชิงปฏิบัติการแต่ยังช่วยให้การวางแผนระยะยาวมีทางเลือกมากขึ้นเมื่อโลกเผชิญกับความตึงเครียดหรือการแบ่งขั้วทางอำนาจ ประเทศที่มีแหล่งจัดหาอาวุธหลากหลายย่อมมีพื้นที่ในการปรับท่าทีทางการทูตโดยไม่ถูกผูกมัดด้วยเงื่อนไขด้านความมั่นคงจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ในมิติของอำนาจต่อรองการมีทางเลือกหลายแหล่งทำให้ไทยสามารถเจรจาเงื่อนไขได้ดีกว่าทั้งในด้านราคาเทคโนโลยีการถ่ายทอดความรู้และการสนับสนุนหลังการขายผู้ขายอาวุธต้องแข่งขันกันเพื่อรักษาหรือขยายส่วนแบ่งตลาดส่งผลให้ประเทศผู้ซื้อมีอำนาจในการต่อรองสูงขึ้น การแข่งขันนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ต้นทุนแต่ครอบคลุมถึงคุณภาพมาตรฐานการฝึกอบรมและการสนับสนุนด้านเทคนิคระยะยาวการมีอำนาจต่อรองที่มากขึ้นยังช่วยให้ไทยสามารถกำหนดเงื่อนไขที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของตนเองไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งระบบให้เหมาะกับสภาพภูมิ ประเทศหรือการบูรณาการเข้ากับโครงสร้างกองทัพที่มีอยู่เดิม การลดการพึ่งพาประเทศเดียวมีผลต่อเสถียรภาพของขีดความสามารถทางทหารในระยะยาวหากแหล่งจัดหาใดประสบปัญหาทางการเมืองเศรษฐกิจหรือการผลิตประเทศที่พึ่งพาแหล่งนั้นเพียงแห่งเดียวอาจเผชิญกับช่องว่างด้านความพร้อมรบการกระจายแหล่งจัดซื้อช่วยลดความเสี่ยงนี้ทำให้การบำรุงรักษาการจัดหาอะไหล่และการพัฒนาในอนาคตไม่ถูกหยุดชะงักจากปัจจัยภายนอกเพียงจุดเดียวนอกจากนี้ยังช่วยให้การวางแผนงบประมาณด้านกลาโหมมีเสถียรภาพมากขึ้น เพราะสามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพตลาดและสถานการณ์โลกได้ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์การกระจายแหล่งจัดซื้ออาวุธยังเป็นสัญญาณของนโยบายความมั่นคงที่มุ่งรักษาความเป็นอิสระเชิงยุทธศาสตร์ ประเทศที่ไม่ผูกตัวเองเข้ากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปย่อมมีพื้นที่ในการดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างสมดุลการจัดหาอาวุธจากหลายภูมิภาคสามารถสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่หลากหลายซึ่งช่วยเพิ่มน้ำหนักทางการทูตและบทบาทในเวทีระหว่างประเทศความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ด้านทหารแต่ยังเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจเทคโนโลยีและความร่วมมือด้านอื่นๆที่ส่งผลต่อความมั่นคงโดยรวมของประเทศ การเพิ่มอำนาจต่อรองยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงแนวคิดด้านความมั่นคงจากการเป็นผู้รับเงื่อนไขสู่การเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขร่วมประเทศที่มีทางเลือกจำกัดมักต้องยอมรับข้อตกลงที่อาจไม่สอดคล้องกับผลประโยชน์ระยะยาวของตนเองแต่การมีหลายทางเลือกทำให้สามารถคัดเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดกับยุทธศาสตร์และทรัพยากรที่มีอยู่การต่อรองในลักษณะนี้ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจด้านกลาโหมและลดแรงกดดันจากภายนอก การกระจายแหล่งจัดซื้อยังมีผลต่อการพัฒนาขีดความสามารถภายในประเทศในเชิงโครงสร้าง เพราะการทำงานกับผู้ผลิตจากหลายประเทศทำให้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งในด้านเทคโนโลยีมาตรฐานการผลิตและแนวคิดการจัดการระบบอาวุธความหลากหลายนี้ช่วยขยายฐานความรู้และประสบการณ์ซึ่งส่งผลต่อความเข้าใจเชิงลึกของระบบอาวุธและการบูรณาการระหว่างระบบต่างๆภายในกองทัพ เมื่อพิจารณาในภาพรวมการลดการพึ่งพาประเทศเดียวและการเพิ่มอำนาจต่อรองผ่านการกระจายแหล่งจัดซื้ออาวุธจึงเป็นกลไกสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงเชิงโครงสร้างของประเทศ ท่ามกลางโลกที่การแข่งขันด้านอำนาจและเทคโนโลยีทวีความเข้มข้นการมีทางเลือกที่หลากหลายไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงแต่ยังเปิดพื้นที่ให้ประเทศสามารถกำหนดทิศทางความมั่นคงของตนเองได้อย่างยืดหยุ่นและมั่นคงมากขึ้น ความร่วมมือด้านกลาโหมกับยุโรปส่งผลต่อสมดุลอำนาจและบทบาทของไทยในภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญเพราะยุโรปเป็นหนึ่งในศูนย์กลางอำนาจด้านความมั่นคงเทคโนโลยีทางทหารและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของโลกการเชื่อมโยงกับประเทศในยุโรปไม่ใช่เพียงความสัมพันธ์เชิงเทคนิคหรือการค้าอาวุธแต่เป็นการสร้างเครือข่ายทางยุทธศาสตร์ที่มีผลต่อการรับรู้สถานะของไทยในสายตานานาชาติในระบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอำนาจไม่ได้ถูกกำหนดจากกำลังทางทหารเพียงอย่างเดียวแต่รวมถึงความสามารถในการเชื่อมโยงกับผู้เล่นสำคัญและการมีบทบาทในโครงสร้าง ความมั่นคงระดับภูมิภาคและระดับโลกความร่วมมือด้านกลาโหมกับยุโรปจึงทำให้ไทยถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางยุทธศาสตร์ไม่ได้ผูกติดกับขั้วอำนาจใดขั้วหนึ่งอย่างชัดเจน ซึ่งมีผลต่อสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังเผชิญการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจอย่างต่อเนื่อง ยุโรปมีบทบาทเฉพาะตัวในระบบความมั่นคงโลกเนื่องจากหลายประเทศในภูมิภาคนี้เป็นทั้งสมาชิกขององค์การด้านความมั่นคงระดับโลกและเป็นผู้กำหนดมาตรฐานด้านกฎหมายระหว่างประเทศ ความร่วมมือด้านกลาโหมกับยุโรปจึงไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถทางทหารของไทยแต่ยังเชื่อมโยงไทยเข้ากับกรอบความมั่นคงที่เน้นกติกามาตรฐานและความร่วมมือพหุภาคีสิ่งนี้ส่งผลต่อบทบาทของไทยในเวทีภูมิภาคเพราะทำให้ไทยถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการทำงานร่วมกับผู้เล่นหลากหลายกลุ่มและสามารถเป็นสะพานเชื่อมระหว่างภูมิภาคเอเชียกับยุโรปในประเด็น ด้านความมั่นคง สมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีลักษณะอ่อนไหว ประเทศในภูมิภาคต้องรักษาความสัมพันธ์กับมหาอำนาจหลายฝ่าย พร้อมกันความร่วมมือด้านกลาโหมกับยุโรปเพิ่มมิติใหม่ให้กับสมการนี้ เพราะยุโรปไม่ได้มีผลประโยชน์ด้านดินแดนโดยตรงในภูมิภาค แต่มีผลประโยชน์ด้านเสถียรภาพการค้าและเสรีภาพในการเดินเรือการที่ไทยมีความร่วมมือกับยุโรปจึงช่วยเพิ่มตัวเลือกเชิงยุทธศาสตร์และลดแรงกดดันจากการแข่งขันของมหาอำนาจที่มีอิทธิพลโดยตรงในภูมิภาคการมีพันธมิตรหรือผู้ร่วมมือที่หลากหลายทำให้ไทยมีพื้นที่ในการรักษาสมดุลและลดความเสี่ยง จากการถูกดึงเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งระหว่างฝ่ายต่างๆ ในเชิงบทบาทระหว่างประเทศความร่วมมือด้านกลาโหมกับยุโรปยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ของไทยในฐานะประเทศที่มีความพร้อมและมีความรับผิดชอบด้านความมั่นคงการเข้าร่วมโครงการฝึกการแลกเปลี่ยนความรู้หรือการทำงานร่วมกันในประเด็นด้านความมั่นคงทำให้ไทยมีส่วนร่วมในกระบวนการกำหนดแนวคิดและมาตรฐานด้านกลาโหมระดับสากล สิ่งนี้ส่งผลต่ออิทธิพลเชิงนโยบายเพราะประเทศที่มีบทบาทในกระบวนการเหล่านี้มักได้รับการรับฟังมากขึ้นในเวทีระหว่างประเทศ ความร่วมมือกับยุโรปยังส่งผลต่อการรับรู้ของประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค เมื่อไทยแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ด้านกลาโหมกับผู้เล่นระดับโลก จะเกิดการประเมินใหม่เกี่ยวกับบทบาทและศักยภาพของไทยในโครงสร้างความมั่นคงภูมิภาค การรับรู้ดังกล่าว มีผลต่อการถ่วงดุลอำนาจและการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศอื่นๆ แม้จะไม่แสดงออกอย่างชัดเจน แต่การเปลี่ยนแปลงในระดับการรับรู้สามารถส่งผลต่อเสถียรภาพและพลวัตของภูมิภาคในระยะยาว ในอีกมิติหนึ่งความร่วมมือด้านกลาโหมกับยุโรปยังสะท้อนการขยายขอบเขตนโยบายความมั่นคงของไทยจากระดับภูมิภาคสู่ระดับโลก การมีปฏิสัมพันธ์เชิงลึกกับยุโรปทำให้ไทยเข้าใจแนวโน้มด้านความมั่นคงในภูมิภาคอื่นและสามารถนำบทเรียนเหล่านั้นมาประเมินสถานการณ์ของตนเองด้วยความเข้าใจเชิงเปรียบเทียบนี้ช่วยเพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์และการตัดสินใจในบริบทที่ซับซ้อน สมดุลอำนาจไม่ได้เป็นสิ่งคงที่แต่เปลี่ยนแปลงตามความสัมพันธ์และการเคลื่อนไหวของประเทศต่างๆ ความร่วมมือด้านกลาโหมกับยุโรปของไทยจึงเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลต่อการจัดวางตำแหน่งของไทยในระบบความมั่นคงภูมิภาค การมีความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่หลากหลายทำให้ไทยไม่ถูกจำกัดบทบาทเพียงผู้ตามแต่มีศักยภาพในการเป็นผู้มีส่วนร่วมเชิงรุกในประเด็นด้านความมั่นคงและเสถียรภาพ เมื่อพิจารณาในภาพรวมความร่วมมือด้านกลาโหมกับยุโรปจึงเป็นองค์ประกอบที่ส่งผลต่อทั้งสมดุลอำนาจและบทบาทของไทยในภูมิภาคอย่างลึกซึ้งผ่านการเชื่อมโยงทางยุทธศาสตร์การยกระดับสถานะระหว่างประเทศและการขยายพื้นที่ในการดำเนินนโยบายความมั่นคงในโลกที่โครงสร้างอำนาจกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง